สิบนาทีช่วงหน้าครับเป็นเบรกที่มีข่าวช้างสองข่าวเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ที่อยากให้ดูก่อนคือช้างเชือกนี้ถูกตกลงขายอย่างที่พี่เบิร์ตบอกราคาโอ้โหสองล้านกว่าเกือบสามล้าน
โอ้
จังหวะจะพาขึ้นรถไปจะไปส่งให้กับผู้ซื้อมันไม่ยอมมันสิแล้วควานช้างไปทำร้ายมันมันกระทืบกลับฮะตายเลยฮะ
โรงพยาบาลบางมดครบรอบ สามสิบห้า ปี ประกาศวิสัยทัศน์การให้บริการทางการแพทย์ พร้อมเผยแผนธุรกิจรุกตลาดสุขภาพ เปิดโรงพยาบาลศัลยกรรมความงาม บางมด Aesthetic and Wellness Hospital ตั้งเป้าเป็นผู้นำด้านศัลยกรรมความงามระดับ Ultra Luxury แห่งแรกบนถนนพระรามสอง
โรงพยาบาลบางมดของเรานะครับก็ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับเราก็พยายามพัฒนาคุณภาพการบริการทุกๆอย่างการรักษาทั่วไป แล้วก็เรื่องของการทำศัลยกรรมความงามในอนาคตนี้เราก็จะมีการเปิดโรงพยาบาลใหม่เกี่ยวกับเรื่องความงาม